ข้อความจากแอชทาเวลาที่ถูกต้องซึ่งกำหนดโดยพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดา ฉันชื่อแอชทาพี่น้องของโลกทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมไม่มีประโยชน์ที่จะไปวิตกกังวลในเวลานี้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมในช่วงเวลาแห่งความรักของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดา สิ่งต่างๆชัดเจนมากขึ้นเหตุการณ์ต่างๆก็ยืนยันได้คุณจึงไม่ต้องวิตกกังวลมากนักไม่มีวันที่หรือวันไหนจำไว้ว่าเราไม่ได้ทำงานตามเวลาของโลกนี้สำหรับเราเรามีเพียงที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้น เวลาจะเป็นเวลาที่ถูกต้องซึ่งพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดาได้กำหนดไว้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในวันที่การรักษาความปลอดภัยของคุณเสร็จสมบูรณ์เพื่อจะได้ไม่มีการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปณพื้นผิวของดาวเคราะห์ Surface of the Planet ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวตนถูกขับไล่ออกจากหน้าที่ของตน คุณจำเป็นต้องมีสติปัญญาเพื่อให้สามารถดำเนินการในช่วงเวลาแห่งเงามืดและความรุนแรงตามที่คุณได้ขอไว้ ได้เกิดแสงสว่างจ้าบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ดวงอาทิตย์กลางเซ็นทรัลซันกำลังเปลี่ยนดวงอาทิตย์ของกาแล็กซี่นี้เพื่อให้พลังงานมายังโลกมากขึ้นเรื่อยๆจึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหลายอย่างภายในตัวคุณในเวลานี้บางคนอาจไม่รู้สึกและผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายบางคนได้รับสิ่งเหล่านี้และสามารถสังเกตเห็นความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนมันคือข้อเท็จจริง คุณจะอยู่รอดตลอดช่วงเวลานี้ได้อย่างไรนะหรือ ก็ด้วยความรักอันมากมายในหัวใจของคุณให้คุณทานอาหารที่มีโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพและดื่มน้ำปริมาณมากเพื่อให้ร่างกายของคุณสามารถกำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยแสงทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบและที่ใดมีแสงก็ไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใด แม้ว่าหลายครั้งจะมีเรื่องเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ชอบหรือไม่คาดคิดทุกสิ่งมีความจำเป็นสำหรับการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณเพราะวิญญาณของคุณมีบางอย่างให้เรียนรู้ที่นั่น ดังนั้นจงมองทุกสิ่งด้วยความรักด้วยสติปัญญาและด้วยความมั่นใจ หากอุปสรรคปรากฏขึ้นเป็นเพราะคุณกำลังพัฒนาภูมิปัญญาคุณจำเป็นต้องรู้วิธีการปฏิบัติในช่วงเวลาแห่งเงามืดและความรุนแรงตามที่คุณเรียกร้องไว้ คุณจะต้องก้าวกระโดดแบบควอนตัมเมื่อผ่านอุปสรรคเหล่านี้มันเป็นการทดสอบอีกครั้งหากคุณรู้วิธีเอาชนะมันและฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวัง อย่าบ่นเกี่ยวกับปัญหาให้มองปัญหาด้วยความรักและเรียนรู้แสวงหาปัญญาเพื่อเอาชนะปัญหาแล้วคุณจะบรรลุเป้าหมาย ผู้ที่อยู่ในแสงสว่างก็ไม่มีอะไรต้องกลัวใครมีหัวใจที่บริสุทธิ์จะถูกห่อหุ้มด้วยแสง เรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทำให้เกิดความผิดปกติและความไม่สมดุลแต่เรารู้ว่าเราสามารถลดปัญหานี้ได้ให้มากที่สุดและเรากำลังทำมันอยู่ เชื่อมต่อกับเราให้เราช่วยให้คุณชอบที่จะรักษาหัวใจของคุณไว้ สิ่งมีชีวิตในกาแล็กติกแต่ละตัวตนที่อยู่ที่นี่รอบโลกของคุณเชื่อมต่อกับหัวใจที่รู้แจ้งทั้งหมดเปล่งความรักและการเสริมพลัง นี่คือเหมือนการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เล็ดลอดออกมาและรับความรักของคุณกลับคืนมาและกระแสนี้เพิ่มขึ้นทุกวันดังนั้นเปิดหัวใจของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำอย่าคิดอะไรที่แตกต่างไปจากแสงสว่างและมองทุกสิ่งด้วยความรัก ให้ความกระจ่างแก่หัวใจของคุณอย่าเพิ่มพลังงานเชิงลบแต่จงเพิ่มพลังงานเชิงบวกพูดแต่สิ่งดีๆพวกเขาส่งความรู้สึกดีๆออกมาซึ่งทำให้พวกเขาอยู่ในความสว่างและใกล้ชิดกับเราทุกคนมาก อย่ายึดติดกับวันที่อย่ายึดติดกับอะไรทั้งนั้นทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเพื่อพวกคุณทุกคน มีพระพรและความสงบภายในอยู่มากมายฉันคือแอชทาผ่านมาเรียลัตติกแปลโดยบุชเดย์